ฉันจะเลิกทำหนังแล้วนะ ทำไม เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องให้ฟังนะ ไอ้คนบ้าฉลามขาวฮ่าฮ่า พอหยุดได้แล้ว ทำไมไอ้เมกะโลดอน เออ ฉันยอมหยุดก็ได้ ล้อฉันอยู่ได้ไอ้ วันไหนมันคิดได้มันล้อทันที ตั้งแต่ป หก มันล้อฉันอยู่แล้ว มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เลิกทำหนังสั้น มันแกล้งและด่าฉันเป็นประจำ เธอรู้สึกแล้วใช่ไหม ใช่ไทเลอร์ แต่ฉันจะคอยอยู่กับนายนะ ชาร์ควูแมนเธออยู่ห่างจากตัวฉันก็แล้วกันนะ พวกนั้นมันจะหาว่าฉันกับเธอไปมีอะไรด้วยกัน